สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม หอโหวดนะคะ หอโหวดที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้เข้าชมนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ นี่ สงสัยสิเร่งเพื่อที่สิเปิดใส่ปีใหม่ค่ะ น่าจะเปิดในในช่วง ปลายปีหรือปีใหม่นี่แหละค่ะ เขากำลังสิ กำลังสิเร่งเนาะ คนก็สิอยากมา มาชมค่ะ หอโหวต นี่ค่ะ กำลังเร่งค่ะ เพิ่นสิเปิดวันที่ วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ เพิ่นสิเปิดให้ขึ้นชม ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเร่งก่อสร้างอยู่ คนงานเฮ็ดงานอย่าง เร่งรีบค่ะ เฮ็ดงานอย่างเร่งรีบ ในบริเวณนี้เขาเจ้าก็ปลูกต้นไม้ เอาต้นไม้แบบ ต้นมาปลูกเลยค่ะคุณแม่ เป็นหน่วยแล้ว เป็นหน่วยเป็นดอกอะ มาปลูกใหม่ๆอยู่ค่ะฮะ ปลูกต้นน้ำ หอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อาจจะเปิดให้ขึ้นชม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สามสิบห้าสั้นพะนะพี่น้อง ตรงนี้ สูงจนข้อตังบา แหงนเบิง หอเป็น เป็นรูปโบสถ์ โบสถ์นี่ก็เป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เพิ่นบ้านให้ขึ้นไปถึงอาคารค่ะ ไปอยู่บริเวณรอบๆ ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ มองจังหวัดร้อยเอ็ดก็อยากขึ้นชมอยู่ค่ะ ข้างบนก็สิ เป็นตาย้านนี่เนาะเนาะ เป็นตาย้าน ตอนนี้ก็ทาไปสักก่อน ไปปลายเดือนธันวาค่ะ ก็สิเปิดให้เขาชม เปิดอย่างเป็นทางการ จักเป็นจักสิเป็นแบบใดเดี๋ยวก็จังสิ ติดตามเบิ่งนะคะ สูง สามสิบห้าชั้นกันนะ สามสิบห้าชั้น ข้อตั้งบาเลยพี่น้อง ขยะเต็มแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า คนก็แวะเวียนมาเรื่อยๆค่ะมาจอบเบิ่งว่ายามใดสิเปิดว่าซั่นว่า โดดเด่นงามอยู่ค่ะ เข้ามาในเขตอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ก็เหลียวเห็นเลยค่ะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งค่ะหลายๆมุม เนาะเบิ่งอ้อมๆ ปลูกต้นไม้ค่ะก็จะกำลังปลูกต้นไม้ ใหม่ๆอยู่ นี่ค่ะบริเวณ แดดมือบริเวณรอบๆ เดี๋ยวพา ย่างเบิ่งด้านหน้าพี่น้อง อันนี้เป็นด้านหน้าอยู่ตรงข้ามกับ ศาลากลางจังหวัดค่ะ นั่นเป็นศาลากลางศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หอโหวตนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ตรงข้าม นี่ค่ะ เอามุมนี่กันนะ ด้านหน้านี่ใกล้สิแล้วค่ะ ใกล้สิแล้ว บริเวณด้านหน้า สวยงามพี่น้องเสียงนกเสียง เสียงนกฮ้องจอกแจกจอแจอยู่ นี่ค่ะ สวยงาม หอโหวดร้อยเอ็ด เร่งปรับปรุง ให้แล้วท่าน กำหนดการสิเปิด ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไปปลายปี เปิดใส่ปีใหม่เปิดให้ขึ้นชมนะคะ เปิดให้ขึ้นชม หอโหวด พามาเบิงพี่น้องพามาเบิงก่อนเขาอยากสิเปิด นะคะ นี่ข้างหน้า ที่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หอโหวด นะคะ อยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด นะคะ ถ้าเขาเจ้าเปิดถ้าอยากมาเที่ยวอยากมาชมก็จังมากค่ะ ไปปลายปีวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมมาสั่นกันว่า สำหรับวันนี้ ก็คง ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ